สวัสดีครับทุกคนปลูกมันหวานญี่ปุ่นให้รัดไวแตกหัวเร็วออกหัวเร็วง่ายนิดเดียว ก่อนอื่นเราก็ทำแปลงครับทำแปลงปลูกครับเป็นดินภูสุยกยกยกสูงขึ้นมานะครับ เป็นร่องด้วยทำเป็นร่องด้วยนะ มันที่เราจะปลูกก็เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เคล็ดลับก็คือเราไปกระตุ้นแช่น้ำไว้สักสามคืนครับผมสามคืนให้เขารากออกมาครับผม รากก็ออกมาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ถือการกระตุ้นยอดให้ยอดมันเฉาครับผมพอ พอยอดมันไม่เฉาพอเราไปขุดลงปลูกพันนี้มันก็จะรัดไวครับ ไม่โทรมเป็นอาทิตย์ครับ ยอดปลูกเสร็จยอดตั้งเลยครับผมนี่ฮะแบบคนขี้เกียจครับ ปลูกมัน หวานญี่ปุ่นกินเองง่ายนิดเดียว ยอดรัดไวแตกหัวเร็ว ดินก็เป็นดินที่เป็นวัตถุอินทรีย์นะครับวัตถุอินทรีย์ก็คือดินที่เป็นดินหมัก ใบไม้กิ่งไม้เศษผลไม้แห้งทั้งหมดนะครับ หมัก นะมันก็จะได้ ดินที่มีดีครับผม แล้วเราก็ดูแลอาจจะใส่รดน้ำครับผมมันนี่ดูแลง่ายครับ อาจจะมีพวกหนอนกินใบแมลงกินใบตั๊กแตนพวกแมลงวีแมลงวัน ทองมันก็มีครับ แต่ก็ดูแลง่าย ดูแลง่าย เพราะว่าหัวมันอยู่ในดินปัญหาคือว่าหัวปัญหาที่มันหลักๆ คือแมงมันจะกินหัวนี่นะครับ บางคนเขาก็ฝังพวกฟูรดานพวกสารพิษลงไปแต่เราไม่มันฝังไม่ได้ครับ มันเป็นตกค้างกับเรานะผม เราต้องพันเนี้ยพวกเนี้ยถ้าเกิดเป็นนั่นเขาอาจจะฝังแล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องปลูกกินเองครับผม เนี่ยปลูกมันหวานญี่ปุ่นกินเองง่ายนิดเดียวให้รัดไวออกหัวเร็วครับทุกคนลองไปทำดูนะครับ เนี่ย ก็ปลูกไว้ที่เป็นหัวเป็นอะไรพืชผักครับที่มีอายุยืนยืนที่อยู่ที่ดูแลง่ายๆครับปลูกกันไว้ครับมีที่เล็กน้อยปลูกได้ปลูกในถุงในกระถางปลูกกันไว้ครับเพื่อเผื่อยามยามมันเกิดอะไรขึ้นมา เราจะได้มีไม่มีไม่ต้องออกไปไหน เราก็จะมีพวกพืชผักกินครับทุกคน พืชผักกินเผื่อมันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ก็แชร์ผมด้วยนะครับ ปลูกมันหวานญี่ปุ่นให้ รัดไวออกหัวเร็วครับผม